นี่นี่หาคนเราจะมาคู่คู่เขาแบบนี้
ก็คือต้องเป็นที่ปรึกษา
ไม่ได้หาง่าย
อ๋อ
ต้องเป็นอะไรคุยกันกับเขาได
คุยกันเอออย่าง
แต่ก็คือ
้
นี้แหละ
ต้องต้องอย่างน้อยต้องมีความคิดเป็นผู้ใหญ่เพราะเป็นเจ็ด
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง เป็นผู้ใหญ่ให้เขา
เป็นพ่อเป็นความคิดที่เป็นผู้นำ
เป็นเหมือนพ่อเลยเป็นเหมือนคนนำพาชีวิตเขา ให้ออกจากวังวนของกรรมเขาได้
กังวลเพราะคือครอบครัว
นี่มันสวย นี่คือตรงนี้และตรงนี้มันจะชี้ได้ไงมันบอกว่าไปเบียดเขาไงไปลบเล้าเขา เหมือนองคุลิมานกลับใจไปหาพระไงเนี่ยเนี่ยองคุลิมานคือดาวเสา
อืม
โจรไปหาพระไง
อืม
ยอมไหมนี่เขาบอกคู่นี่จะมาหาเขาแบบนี้ยอมเขาไหม แล้วถึงจะมากล่อมเขาก็เป็นห้าสมห้าสามคู่สมผลเพื่อแก้ความเสียหายตรงนี้แล้วมันถึงจะกลายเป็นคู่ สมบัตินี่ไง เพียรพยายามไหมอดทนพอไหมนี่มันก็ชี้มาให้เห็นตรงนี้ แต่ถ้าดาวสามยิงออกมาจากเขากรรมเก่าเขาเนี่ยบอก คนรักเท่านั้นที่จะนำพาธรรมะมาให้เขาได้
นำพามาธรรมะหาเขา
แล้วก็ห้าก็จูจีกลับมามันก็มาเจอเจ็ดเห็นไหมก็สามเจ็ดกันเล็งกันอีกแล้ว
ก็ยังไงก็มาเจ็ดอีก
ก็อันเดิมเลย
อันเดิมวน
ก็แสดงว่าบุญเก่าเขารอคนรักมาช่วยนำพาไม่ใช่คนรักที่เป็นมหาโจร แต่มหาโจรทางดีก็มี
อ่า กับตัวมหาโจรกับตัว
เนี่ย มหาโจรเคหังอ่ะ ไม่ใช่เอาแต่ใจตัวเอาแต่ใจตัวมาใส่เขากลายเป็นพยายะกดดันเขาเป็นมหาโจรกดดันเขากดเกณฑ์นั่นอย่างเงี้ย เขารอตรงนี้อยู่เท่านั้นเอง แล้วอย่างนี้ต้องบอก พอดาวพุธราหู ก็ต้องสอนการพูดจาให้เขา นุ่มนวลหน่อย
นั่นคือ
ราหูไม่นุ่มนวล
แล้วเวลาจะดูคนที่กับคนนี้คู่กันไหมอีก
คู่กันไหมนี่ไม่มีทาง
ไม่มีไม่มีคู่เลยบางทีเราเข้ากันได้
หมายว่าเข้ากันได้ไหมดีกว่า
เข้ากันได้ไหมแล้วคุณจะแก้กันยังไงให้นาวาชีวิตสองคนนี้ไปด้วย
มากน้อยแค่ไหน
ก็คือหลักๆคือต้องดูแถวตนุมรณะ
กัน
อาตมา
หลักๆก็ดูดูทั้งหมดเนี่ยแกนนี่แหละนี่แหละแล้วก็มาดูเสาเนี่ย
แกนข้างบนใช่ไหมคะอาจารย์
นี่เนี่ยเนี่ยแกนนี่
อืม
อ่ะแกนแกนตัวตน
แหละ แกนตัวตนของเราเนี่ยกับแกนตัวตนของเขานี่แหละ
ทั้งหมดห้า อ่า
เอาจับดาวมาชนกันถ้าเกิด่ไม่เป็นอะไรที่มันเสียหายก็
เป็นยังไงกัน ใช ก็โอเคแต่มันดันไปเสียหายเพราะอะไรเราก็อ่านให้ฟังแบบนี้อย่างเงี้ยต้นไม้ชีวิตจะระบุไว้
ไม่
อืม
ต้นไม้ชีวิตสองต้นต้นหนึ่งเป็นต้นวิบากกรรมเก่าคือเสาพลังจิต
ครับ
นะต้นวาสนาคืออาตมาอาตมาชนกันเข้ากันได้ไหมเนี่ยทฤษฎีปฏิบัติหมดเลยไหม มหาบทเดียวกันแต่ว่าปีนักษัตริย์มันต่างกัน
ค่ะ สี่กับสาม
สี่สามจริงๆมันก็
เห็นยัง คู่ทฤษฎีปฏิบัติคู่ปรับพฤติกรรมเข้าหากัน
ต้องต้องปรับเข้าหากันหนึ่งหนึ่งไม่เป็นไรคู่สหายหกหกคู่สหายสี่สองปรับเหมือนกันและสองเจ็ดเอาไม่ต้องนับเนี่ยไอ้สองเจ็ด
ใช่ สองเจ็ดก็คือความยึดมั่นไง นี่ความยึดมั่นของเขานี่เขายึดมั่นไอ้สิ่งที่ไม่ดีนี่ชอบยึดมั่นไว้ ก็เป็นมรณะมหาบท ไอ้สิ่งที่ไม่ดีของเราก็ยังยึดมั่นไว้เป็นมหาอุบาทมันต่างกันอันนี้ยึดมั่นไว้เพราะความไม่รู้ มหาหินะคือไม่รู้ ไม่มีใครบอก ไม่มีใครสอนอันนี้ถึงบอกถึงสอนแล้วมันต้องบังคับตัวเองไม่คิดไปทางลบ
อืม
เรื่องต่างกันนะต่างกันนะเห็นไหมนี่นี่คือเขาไม่รู้ แต่รู้ตัวนี้แล้วมันจะ ฉลาด เก่งแก้ปัญหาได้ นี่ไงตัวนี้เอาดาวจันทร์ใส่เข้าไปให้เขาเนี่ยแก้มรณะ
สอง มรณะ
เจ้าที่เจ้าทางหน่อยเดียวเขาก็ไปโลด
เพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางไม่ได้ปิด
ไม่ใช่ไม่ได้ปิดหมายถึงว่ามันปิดอยู่เจ้าที่เจ้าทางปิดอยู่แต่ว่ามันเป็นมหาหินะมหาหินะคือเขาไม่รู้
อ่าแต่ว่าตัวเลข มหาหินะไม่รู้
พอเขารู้ปุ๊บเขาแก้ปุ๊บเจ้าที่ทางช่วยเสริมได้สบายนี่ไงแต่ของเราถึงรู้แล้วเพราะมันเป็นกลายเป็นมหาอุบัติ
อืม
รู้แล้วมันก็ยังตามมา มันอุบัติการขึ้นมาให้เราอยู่นั่นแหละ
แล้วสอง
ของเรานี่แก้ยากกว่าของเขา
แล้วสองสองอันนี้ของเขามรณะนี่เขาเป็นเกี่ยวกับสีน้ำตาลด้วยเกี่ยวไหมคะอาจารย์
และ ไม่ใช่สีน้ำ อันนี้มันจรปัจจุบัน
อ๋อจอ
ปัจจุบันเนี่ยเป็นสีน้ำตาลทั้งคู่
จริงๆเป็นสีเป็นเดท
เมื่อเป็นสีน้ำตาลทั้งคู่ก็คือว่าตอนนี้ตอนนี้มันก็สวยทั้งคู่เพราะมันเกิดวันวาระเดียวกันหมดเลยไหม
สองห้าสองห้า
เออแต่มันชี้ต่างกันอันนี้หกเจอสามอันนี้ของเขาเจ็ดเจอสี่เจ็ดกันดันเป็น ภริยัง
อะไรอย่าง
ปัตตนิอีกแล้วทุกขังครับทุกขังปุ๊บมันบอกว่าไอ้ทุกขังตัวนี้ไม่ได้บอกอะไรความทุกข์ที่ตัวเองรับไว้อยู่เนี่ยมันก็ไปเจอสี่หนึ่งไอ้สัญญาประชาสัมพันธ์กันใหม่เนี่ย
อืม
มันเบียดไปว่าสี่ไปเจอหนึ่งตัวเองก็เป็นเดชอยู่ยังร้อนอยู่แล้วหนึ่งกาลิกินี พร้อมที่จะคิดนอกกรอบ
แต่เขาออกมาเป็นตัวเดียวกันเลยสองคน
ก็มันเกิดวันเดียวกันไง
ตั้งแถว
เกิดวันเดียวกัน
มันเดินไปพร้อมกันอะไรแก้ไขพร้อมกันถึงว่าแก้ไขพร้อมกันได้หมด
มาวันเดียวกัน
ได้
นะได้หมดเลยแก้ไขพร้อมกันได้เลย
แต่กรรมเขาเขาต้องแก้กรรมตัวเองก็คือตัวสี่ถูกไหมคะ
ของเขาแก้กรรมตัวเดียวของตัวเองไม่ใช่แก้ที่ดาวสีแก้ดาวสีนี่คือเจ้าที่เจ้าทางก่อนแก้ความไม่รู้ตัวนี้ก่อน
ไม่รู้ก่อน
นะแก้ตัวนี้ปุ๊บนี่แก้การเจรจาไม่ให้ดาวราหูมันมาแฝง ไอ้ความคิดความอ่านตัวเอง
แก้การเจรจา
การพูดการจาเนี่ยแก้ตรงนี้และสิ่งนี้จะแก้ได้ถ้าไม่ได้ฝึกธรรมะไม่ได้อ่านธรรมะไม่ได้มีคนชวนไปนั่งกรรมฐานรักษาศีลมันแก้ไม่ได้
อ
แต่พอไปืเข้าวิถีนั้นปุ๊บดาวห้าก็ทำงานเพราะดาวห้าเป็นมนตรีของเขาไปรักษาศีลเป็นนายพระเห็นนู่นทำบุญทำอะไร
ม
มันก็โน้มเอียงไปทางดีราหูก็ทำอะไรไม่ได้
อ๋อ
ราหูคือตัวเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขา ดาวห้าเป็นตัวปราบคู่คดีโลกคดีธรรมคุณรู้คดีโลกมาเยอะแล้วตอนนี้เอาคดีธรรมมั่ง
อืม
นี่ไงเอาคดีธรรมช่วยมันก็ลบ ต้านราหูได้ นี่ไงเพราะราหูทุกอันมันต้องต้องมีดาวห้าปูมราหูก็ต้องมีดาวห้าเพื่อหัดเป็นราก
ของคน
ไปเดินทำดู สองสามสี่ห้าห้าตีนเสาเห็นไหมเป็นรากฐานคือต้องมีธรรมะเป็นรากฐานนะถึงจะแก้ได้หมด เข้าใจ ไปคิดดูดีๆแล้วกันนี่อ่านชี้ให้ฟังแล้วตามนี้แล้วตอนนี้ พลังเขาเรียกว่าเจ้า พรหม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 ลิขิตหรืออะไรนี่ที่เรียกมหาพรหมเนี่ยมันก็เดินมาสี่เจอหนึ่งเขาพร้อมที่จะเซ็นสัญญากับเราใหม่
ทำไมต้องเป็น
เพราะสี่มันมาเจอหนึ่งสี่คือตัวเขา มาเจอตัวหนึ่งก็คือตัวเอง นะนี่คือจุดตัวเองนะแล้วหนึ่งก็ไปเจอห้านี่พร้อมที่จะรับจัดระเบียบชีวิตใหม่แล้วหนึ่งเจอห้านี่เห็น เพราะตัวนี้ก็บอกอยู่แล้ว เจ็ดมาเจอสี่สี่มาเจอหนึ่งแต่มหาผมมันบอกว่าสี่มาเจอหนึ่งหนึ่งมาเจอห้านี่มันคู่มิตรใหญ่อะแล้วห้าเจอสี่มันก็คู่จัดระเบียบชีวิตใหม่ไง
อืม
อืม
เขาพร้อมเขายินดี ไม่ใช่ไม่ไม่มียินดีและตัวนี้ก็บอกแล้วไงเป็น เสี้ยนศัตรูหรือจริงๆคู่สมบัติครับถ้าตัวนี้มันเป็นสิริมงคลใช่ไหมสิริมงคลเนี่ยสีเขียวใช่ไหมเนี่ย
เรียกศัตรู
พริยังเห็นไหม เนี่ยสาม ก็เป็นดาวตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย ถึงอายุสามสิบห้าถึงปีนี้แหละปีนี้แหละปีหน้าเป็นดาวศุกร์แล้วครับ
เขาเรียก
พอปีหน้าเป็นดาวศุกร์เนี่ยนะมันเนี่ยเนี่ยเสวยเนี่ยพอเป็นดาวศุกร์ปุ๊บมันตัวนี้ครับศุกร์อยู่นี่หกเจอสามปีหน้าเจอของดีแล้วหกสามคู่มิตรคุยกันง่ายแล้ว
อ๋อ
แต่มันก็ไม่ได้สดชื่นเพราะสามไปเจอเจ็ด เจ็ดกับหกก็เล็งกัน ไม่ได้สดชื่นตามเป้าหมาย
เจ็ดหกคู่ศัตรู
เนี่ยปีหน้าเนี่ยของเขาจะต้องเจอละสามเจอหกเนี่ยมันขึ้นมาแล้วเนี่ยชี้มาแล้ว แต่มันก็ยังสวยอยู่
เขาเจ็ด
ทำไมมันสวยอยู่เพราะเสาต้นนี้มันอยู่ถึงสี่สิบสอง
สาม
นี่ก็สี่สิบสอง แล้วมันก็ตำแหน่งเดียวกันหมดเลย ยกเว้น
อืม
มหาพรหมบอกนะนี่มหาพรหมคนละอย่างกันแค่นี้ อันนี้ก็มีเจ็ดสี่มันก็เป็นมหาพรหมมาตรงนี้อยู่ดีอ่ะสี่หนึ่งนี่ก็บอกว่าเอ้ยทุกหน่อยไม่เป็นไรอันนี้ก็ทุกหน่อย ทุกทั้งแต่ตัวเขาบารมีเขาด้วยฟ้ากับลิขิตมันอยู่ตรงนี้ด้วย เขาเป็นทุกข์มาพอแล้วคล้ายๆอย่างนี้ก็ได้เพราะเจ็ดมันบอก สีละมาแล้ว เริ่ม ครอบครัวดีกว่าวะเนี่ย แล้วหนึ่งห้าตัวนี้มันเป็นตัวบอกว่าบารมีทั้งที่เราว่าวิบากกรรมเก่าเนี่ยมันห้ามาเจอหนึ่งห้ามันดันเป็นปุตตะ เป็นมหาโภคานาวังมันจะปรับตัวไงเพื่อลูก เนี่ยหีนะปัญหาที่เกิดขึ้นกูจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงยอมเหนื่อยแล้ววะ ยอมยอมเพื่อลูก ไม่ได้ยอมเพื่อผัว <laughs> ยอมเพื่อลูก
<laughs>
เพราะหนึ่งห้ามันมาระบุไว้ตรงนี้
ต้องประมาณปีหน้าเห็นชัดใช่ไหมคะ
ปีนี้ มันต้องมีการคุยกันก่อนแล้วไงสี่หนึ่ง
ปลายปี
สัญญาประชาสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์ชีวิตไงที่จะดึงมาใครจะเป็นฝ่ายจี้ไป
ตอนนี้ต่างคนต่างรอ
ทางนี้ต้องเป็นฝ่ายจี้ไป อ้าวทำไมว่างั้น บอกแล้วไงว่าปัตตานีมันวงอยู่ใช่ไหมอันนี้เขาก็วงอยู่ใช่ไหมเขาพร้อมจะรับแล้วเจ็ดมาเจอสามเห็นไหมนี่ของเขาอ่ะเหมือนกันเขาพร้อมที่จะรับแล้วทางนี้เป็นฝ่ายผู้ชายไม่ต้องเป็นฝ่ายจี้ไป
ค่ะ ใช่ค่ะ เจ็ดก็จะสาม อ๋อ
เพราะดวงเขาบอกแล้วไงสามมันมาเจอห้าดวงเก่าอ่ะคู่ครองต้องเป็นฝ่ายมา เล็งหาเขามาปักหาเขาไม่ใช่เขาเป็นฝ่ายมาเป็นไปไม่ได้เขาเป็นผู้หญิงด้วย
อื
ศักดิ์ศรีเขามีเงี้ย
ม
ก็แทรกเข้าไปสิใครล่ะก็แทรกไปอ่ะมันก็แทรกบอกแล้วก็แทรกไปทางลูกไง
อืม
อ้าวทำไมทางลูกห้ามันสวยทั้งคู่อ่ะ
อ่าแบบว่าลูกมนตรี
มนตรีอ่ะ ที่พึ่งและเป็นมหาโภคะนาวังให้เขาอันนี้ดันเป็นมหาอุปถัมภ์ภริยัง
ปุตตะแล้วก็ลูก
มันก็หนีไม่พ้นว่า อุปถัมภ์เมีย
เมียอุปถัมภ์
หรือเมียอุปถัมภ์แต่ตอนนี้เราพูดถึงลูก
เอาอุปตะ อ่า
ลูกนี่กลายเป็นมาจ้องช่วยอุปถัมภ์เมีย เพราะมันอ่านลง
ก็คือเอาปุตตะขึ้นมาก็คือเป็นลูก
เออเป็นลูกอ่ะปุตตะมาอ่านเนี่ยนี่นี่ปุตตะมาอ่านไงปุตตะอ่านมาปุ๊บบอกว่าทาสาอ่ายอมเหนื่อยเพื่อลูกแล้วก็ต้องเป็นมหาอุปถัมภ์ให้ภริยังไปอุปถัมภ์ให้เมีย
ลูกเลขห้า ก็คือเหมือนกับช่วยลูก
ลูกนี่แหละไปช่วยเมียช่วยแม่
อ๋อไปช่วยช่วยเมียเนี่ยเลี้ยงลูก หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ความหมายคือว่า
ยังงง
ไม่รู้ไงว่า
ความหมายคือว่าดาวมนตรีนี่นะที่พึ่งที่อุปถัมภ์นี่นะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็มาเป็นทาสา
ภาษา
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
แล้วยอมเหนื่อยถูกไหมนี่เรียกว่ายอมเหนื่อยนะแล้วลูกตัวนี้เนี่ยออกมาเป็นมหาอุปถัมภ์พระยังคือลูกนี่ไปอุปถัมภ์เมียตัวเองเมียของเติ้ล
ค่ะ มหาอุปถัมภ์ อ๋อ
ลูกเขาเนี่ยต้องไปอุปถัมภ์นี่อ่านจากลูกมหาเขาจากธาตุเลยอ่านมาเลย
ก็คือ
จากตัวผมนะ
แต่ท่านี้ธาตุนี่บอกลูกมันก็เหนื่อยเหมือนกันแต่เนี่ยนะนี่ทาสายมา แต่กลายเป็นมหาโภคะของราวังเป็นสิ่งที่ทำให้เขาจะต้องปรับปรุงตัวเองใหม่
ค่ะ
สำหรับคุณผู้หญิง
ฝั่งผู้หญิง
นะนี่ฝั่งผู้หญิงเห็นไหม
ก็คือต้อง
ลูกนี่แหละจะทำพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปได้เพราะเป็นมหาโภคะให้เขาแล้วเป็นนาวังที่เขาจะต้องปรับตัวให้ได้เพื่อลูกลูกมันบาบีบังคับเขา
นาวังต้องปรับปรุง อ๋อคือ
เขาถึงจะแก้ปัญหาตัวนี้ได้แก้ปัญหานี่คือตัวนี้ เขาเรียนรู้แล้ว
ทีนะเริ่มเรียนรู้
เรียนรู้แล้วเนี่ยแล้วลูกตัวนี้แหละช่วยให้เขาเรียนรู้ได้
แต่คนที่จะเรียนรู้ได้เขาจะเรียนรู้ได้ก็จากคนอื่น
ไม่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องลูก
ก็คือ อ่าค่ะ
อันนี้เราพอเฉพาะเรื่องลูกว่าอ่านลงมาเนี่ยมันจะชี้ไปทางใคร
อ๋อเอาจากเริ่มต้นต้นจากลูกก่อน
แสดงว่าลูกคนนี้ที่เกิดมาเนี่ย มันกลายเป็นว่ามาเข้าข้างแม่ ไม่ได้เข้าข้างป้าป้ามัน
ใช่เพราะว่าฝั่งผมลูกลูกของผมเนี่ยไปอุดหนุนภรรยา
ถูกต้อง
และคำว่าสามห้าที่อาจารย์เมื่อกี้บอกว่าต้องมีคนเผลอๆห้าเนี่ยคือลูกนี่แหละ
ก็นี่ไงแต่ตอนนี้ลูกมันยังคุยไม่ได้แล้วใครจะทำให้มันได้
ยังเล็กอยู่ ก็ส่งตัวแทน
ก็ต้องมีตัวแทน แต่บุญเก่ามันบอกว่าสามเจอไปห้า
สามเจอไปห้าแต่ว่าคนรัก
สามเป็นดาวความรักดาวคนรัก
ความรักคนรัก
และห้าและห้าทำไมถึงชี้มาที่ที่ตัวตัวตัวคนรัก
จากกรรมเก่า ห้าที่เป็นตัวคนรักคือบารมีของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ลูกมาเป็นตัวกำหนด
สามเนี่ย
อ๋อผมเห็นว่าลูกเป็นคนกำหนดเนี่ยผมก็ได้ถ้าเกิดว่า
เอาลูกกำหนดมาเนี่ยดูนะ
ถ้าห้ามาเป็น
ลูกกำหนดมาก็ตามแต่ว่าสิ่งที่เขาจะได้รับเนี่ยเจอสามคู่สมพลมันติดดานอยู่สามก็ดันมาเจอหนึ่งใช่ไหม
ปัตตานิดอะ ใช่ครับ
แตกหักไหม
แตกหัก
เขาไม่กลัวนี่ เขาคู่สมพลเขาดูแลลูกเขาได้ เขาเลี้ยงลูกเขาได้นี่เขาไม่ได้กลัวเรื่อง
อืม
คู่ครอง
ผู้ชายคู่ครองเลยนี่
นี่ไงถึงบอกว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าถ้าสามมาเจอเจ็ดเมื่อไหร่โอเคอาจจะเป็นปัตตานีดึงออก อันนี้เป็นห้าอันนี้เป็นอุตตะนี่ไงผมกำลังมองมันอยู่
ถูกต้อง เราจะเอาเรื่องลูกไม่ใช่ตัวลูกเขาทำไม่ได้
ลูกทำไม่ได้ลูกเขาก็ต้องส่งตัวแทน
อืม
ลูกเขาทำไม่ได้แต่คนที่จะทำได้คือ
อ่า
การกระแสะเข้าไปนี่คือดวงเก่าเขา
อืม
คือการกระแสะเข้าไปหาเขานี่มาจาก
อ๋อ
ปัตตนิกับภริยัง
สามเจอห้าห้าห้าเข้าไปจูจีข้างบนวิ่งมาเจอ
อืม
ใช่สามมาเจอห้าห้าไป
เจ็ดอ๋อ
ใช่
เจอเจ็ด
เจ็ดเจ็ดทีนี้ห้าห้าก็คือใครที่จะช่วยได้เพราะว่าลูกอะช่วยได้ก็จริงแต่ว่าลูกเป็นแค่เหมือนกับเป็นสื่อนำ
ถึงจะกระทุ้ง ลูกเป็นสื่อนำยิ่งมาจากเรา
เออ ให้
ไม่ใช่จากเขาแต่เขาเขาเนี่ยลูกเนี่ยเขาเลี้ยงดูได้เขาไม่
ให้ดึงใครก็ได้มาช่วยแม่เขาไง
ไม่เป็นปัญหา
มีปัญหามันติดดานอยู่ก็ไม่เป็นไรเขาคิดไปเล่นไปทำไงเรื่องเขาแต่ถ้าเอาลูกเรื่องมากระทุ้งไปเรื่องเกี่ยวกับนี้เขาไม่สนใจเพราะมันกลายเป็นแตกหัก
เขาแต่เออ
อืม
เขาแตกหักยอมหักไม่ยอมงอไม่ใช่เอาลูกมาขู่แล้วเขาจะไม่สน
ยอมหักไม่ยอม
อืม
จะขึ้นลงขึ้นศาลเขาก็ไม่กลัว เนี่ยออกความหมายมันจะออกมาเป็นอย่างนี้
อืม
ไม่ใช่ตัวตนของตัวตนเขาคือเข้มแข็งนั่นที่ว่านั่นแหละ เห็นยังแต่สิ่งที่จะทำให้เขา ถึงบอกแล้วไงอันดับแรกคือเจ้าที่ก่อนเนี่ย สองเจ็ดโอกาสจังหวะเวลาเราเลือกเหมาะสมแล้วสำเร็จครับ เจ้าที่เจ้าทางตรงนี้เนี่ย เห็นไหมสองเจ็ดเนี่ยเขาไม่ได้หวังพึ่งสามีแท้จริงเลยนี่ มหาพรหมบอกเลยนี่พรหมลิขิตบอก สองเจ็ด แต่เป็นโอกาสจังหวะเวลา ที่เป็นฤดูกาลเป็นอะไรที่ชาวนาทำนาและได้ผลเต็มที่นี่ไงเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งสามีเลย
ไม่ต้องพึ่งปัตตานี
ก็เหมือน เออไม่โทษนั่นแหละปัตตานีคือสามีไงแหละ
อ่า
เขาไม่จำเป็นเพราะว่ามันขาดที่พึ่งนี่ไง เนี่ยสองมันบอกสองเจ็ดเจ็ดเนี่ยขาดที่พึ่ง
สองเจ็ด สอง
เนี่ยเจ็ดมันติด
เจ็ดศัตรู
ดิน
อ่า
โทษค่ะ
คือขาดที่พึ่ง ไม่หวังสามีมาเป็นที่พึ่งไม่หวังสามีมาเป็นร่มเงา
อืม
นะสองเจ็ดเจ็ดนี่เพราะ
อยู่ลาว
ดาวจันทร์ของเขานี่เห็นไหมเนี่ยอัตตาเขายึดมั่นเนี่ยเพราะความไม่รู้ และเจ้าที่เจ้าทางมันบังไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บังไว้ปุ๊บเนี่ยทีนี้พอเราเกิดแก้ปัญหาตรงนี้ตกมหายนะเขาคิดได้คิดตกปุ๊บโอเคสองเจอเจ็ดกันไปเจ็ดก็ไม่ต้องไปเจอห้าอยู่ดี
อืม
ทีนี้แหละก็เรื่องลูกก็มาเกี่ยวข้องละ
อืม
แล้วห้ากับสองก็นี่ไงเพื่อลูก
สองห้า
ในงาน
ช่วยอุปถัมภ์
เรียนกันอยู่ก็
เห็นยังแล้วเป็นมหาโภคานาวังเขาก็ปรับตัวได้เพื่อสังคมมองมาแล้วมันสวยยังไงเขาก็ต้องคิดเพื่อลูกแล้ว
มันไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยนะ
ไม่เกี่ยวดิ
อืม
ก็สิ่งที่เกี่ยวก็ถึงบอกว่าสิ่งตัวเดียวที่เกี่ยวนะ
ดึงให้เขาไปทำเออ
ฟังให้ดีนะ และเราจะเกี่ยวกับตรงไหนที่ว่าตรงนี้ ก็ตรงนี้มันบอกว่าสี่เจ็ดเจอสี่เจ็ดเป็นปัตตนิ นี่ภริยังของเขานี่ตรงนี้ ถ้ายอมปัตตนิภริยังยอมทุกขังเนี่ยยอมมาหาเขา นี่เห็นไหมสี่ก็มาเจอหนึ่งก็สัญญาประชาสัมพันธ์ก็คุยกันใหม่ได้ เจ็ดกับหนึ่งก็เป็นคู่ธาตุแต่ตอนนี้เขายังร้อนอยู่ ถ้าคุยไปก็ยังร้อนอยู่แล้วก็มันก็ไม่ใช่ว่าคุยวันนี้จบเลย
อืม
ค่อย
ก็ค่อยๆปีหน้าก็ว่ากันอีกทีแล้วพอพ้นไป
แต่ผมมองแล้วดูกลายเป็นจะเป็นเพื่อนกันมากกว่า
ดี
ๆอืม
อยู่เป็นเพื่อนกันนี่คือปัตตนิภริยังนี่มันสวยแล้วมันจะช่วยกันนำพาชีวิตไป
ดีกว่าเป็นคู่ครองเพราะว่า
เราก็อย่าไปทำท่าทางว่า เซ็งเจ็ดห้า
อืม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 
หัวเซ็ง อยู่กับเขาแล้วเซ็งเงี้ยพูดไปเงี้ยมันก็สะเทือนหมด อยู่กันเหมือนคู่สหายกันอันนี้เรียกคู่สหายเขาชอบแบบนี้ด้วย
อืม
เนี่ยเจ็ดเจ็ดเนี่ยแล้วเป็นมหาสีโชคให้เขาเนี่ยดีด้วยเพียงแต่ว่าช่วยนำพาชีวิตไง ช่วยนำพาชีวิตเขาให้มันไปที่เจ๋งๆเนี่ยก็คือธรรมะแหละ
ก็คือให้ธรรมะได้แต่ให้ธรรมะเขา
ก็ยิ่งดีใหญ่เลย
เนาะเพราะว่าเป็น
และแทนที่มันจะกลายเป็นคู่เบื่อหน่ายคู่เซ็งมันกลายเป็นคู่โชคลาภใหญ่ เจ็ดกับห้า เข้าใจ นี่ต่างกันตรงนี้
เพราะอย่างดูถ้าเกิดดูแถวอาตมาจริงๆเขาเองก็ว่าหนาเขาจริงคือไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นต้องมีผู้ชายมาดูแลต่อไปเขาจะไปดูที่มุ่งไปที่ลูกมากกว่าบุตรหลาน
เออถ้าอย่างนั้นแต่ไม่ใช่เพราะมันบอกแล้วว่าตัวนี้มันเป็นคู่สหายยังไงต้องมีคนมาใหม่มาผูกแล้วอย่างนี้บอกแล้วไงอยู่จนถึงเนี่ยสี่สิบสองเนี่ยหกกับสามอ่ะ
ความรู้ หกสามนี่เป็น
ตัวเองเป็นดาวศุกร์สามเป็นคู่มิตรชู้สาวไง
เออสู้สู้
ยังไงต้องมีคนมาหา
อืม
แล้วสามก็มาเจอเจ็ดเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้เนี่ยสามมาเจอเจ็ดเนี่ยเนี่ย
ครับ
สามเป็นพยายาเขายังรู้สึกเบื่อหน่ายก็ได้เนี่ย
อืมยังยังไม่ยังไม่
สามเป็นมหาโจรเคหังก็กลัวแล้วอย่างเงี้ยกลัวนั่นกลัวนี่สารพัดก็ได้ถึงแม้จะขึ้นต้น
happy เท่าไหร่
แต่เจ็ดอย่าลืมนะครับ
มันมันเหมาะเป็นคู่ครอง
คู่เก่าคู่เก่าคนเก่า
เจ็ดเก่าไม่รู้
ของใครของเขา
ก็ใครเป็นคู่เก่าเขาอ่ะ
ใครแล้วไม่รู้ แล้วก็มีลูกด้วยกันอ่ะใครอ่ะ
นี่ไงมันเจ็ดเจ็ดเนี่ย
บุตรไง
คู่เก่าของเราก็เหมือนกันเก่าแต่เป็นมาตาเอารับผิดชอบดีไม่รับผิดชอบดีก็จริงอันนี้รับสามารถเป็นผู้นำได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ เนี่ย
อันนี้บอกว่าได้นี่เป็นผู้นำ
อืม
น่ะสวยด้วยสุภาพเป็นมหาสิริโชคภริยังด้วย มีอาชีพการงานให้เขาบริหารไปสิ
เพราะของเธอเนี่ยจะเป็นลูก
นี่มีอาชีพการงานเขาบริหารไปสิ เจ้าตัว เป็นทนังแต่เป็นอริแสดงว่า เห็นไหมเงินทองที่ทำมาหากินได้อะไรทั้งหลายได้เนี่ย ไม่ได้เป็นของตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นอะไร
เป็นอลิเนี่ย เงินทองเป็นมหาอุปถัมภ์ญาติไง
ไปเกื้อกูล
กลายเป็นบริหารเงินหาทองก็ให้คนอื่น
ให้ยาก
สภาพแวดล้อมญาติโอโหติกา
อืม
เพราะฉะนั้น อย่างนี้ต้องเอามาทำหน้าที่บริหาร เนี่ยจะเปิดโครงการใหม่เอาไปเลยดูแลไป
แล้วเราต้อง ก็คือต้องให้สามีเป็นคนนำพา แต่ต้องคุยกันก่อน
เพราะมันเจ็ดนำพาชีวิต
ก็คือต้องให้สามีเนี่ยเป็นคน
บารมีนำพาชีวิตของเขามันดาวเจ็ด
เอ้ย
เจ็ดไปเจอห้านี่บารมีนำพาชีวิตนี่กรรมเก่าบอกเจ็ดไปเจอห้านะเนี่ยเห็นไหมเมื่อนำพาชีวิตเจ็ดมันลบเล้าเบียดเบียนเขาให้มาตูนนี้เราก็อ่านข้างบนเนี่ยนี่ปัญหาทั้งนั้นที่เขาต้องไปแก้ บารมีเนี่ยปิตาเนี่ยเราก็อ่านแถวบนเลย นะแต่มันเพื่อลูกเขาก็ยอมเหนื่อยแล้วครับ นี่ก็อ่านบารมีละ อาไปซ้อมดู
แต่อันนี้ของเขาอยู่วงกลมปัตตานีทั้งคู่เลยเจ็ด
นะ
ที่วงกลมกลม
อ่ะตอนนี้มันมันอายุมันเท่ากันพอดีไงอายุตอนนี้ไง
อ๋อ
ชนกันตอนนี้มันอยู่ตรงนี้เพราะเรื่องว่าตรงนี้ปุ๊บมันดีเป็นจุดที่มันจะต้องเข้ากันไงแล้วมันมันสวยหมดอ่ะสองเนี่ยฮะสองห้าห้าสองนี่ไง
อืม
คู่ธาตุเนี่ยมันสวยหมดเลยแล้วมันมันก็มีเจ็ด ปัตตานีด้วยเจอสามของเราด้วยวาสนาเราอันนี้ของเขาก็เจ็ดปัตตานีด้วยเป็นพยังซ้ำเข้าไปแล้วเจอสามดาวความรักของผู้หญิงด้วย
ของเขาจะหนักกว่าตรงเรื่องความรัก
นะ แต่มันกลายเป็นเจ็ดคู่วิเสี้ยนศัตรูเก่าอ่ะเขาบอกไงเสี้ยนศัตรูเก่าไง
ศัตรูเก่า
ก็ใครคู่ครองเก่าก็ได้
ศัตรูเก่า
ก็มันเลิกไปแล้วกลายเป็นคู่ศัตรูกันเก่า
อืม
ก็ทายได้ทั้งหมดมันโน้มมาทางนี้แล้วถามว่าแล้วมันสมพงษ์กันดีไหมก็พอดี
เจ็ด
ทำไมจะไม่ดีนี่เขาหาเงินมาแล้วมันกลายเป็นให้ลูกทั้ง ให้ญาติโกโหติกาหมดก็เหมาะแล้วว่าเอามา คุมไปนั้นนี่สมมตินะก็ดูแลไปปุ๊บเงินมาปุ๊บมันก็ไม่เบียดบังเข้ามาประเภทนั้นก็เพื่อลูก อ่ะเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงคนอื่นก็ทำได้มันบริหารได้เขามีเกียรติพอเพราะคนหนึ่งมาตาเป็นนี่ตรงนี้ตนุมาตาไอ้คนนี้เกียรติยศครับ
อืม
มีศักดิ์ศรีครับลองให้เกียรติเขาสิโอ้โห ดูแลงานชนิดที่ว่านี่เลยมหาวาลาพังเลยหาไงก็ทำเอาได้หมด
ยอมเหนื่อยเพื่อคนอื่น
ถูกต้อง
ขอให้ขอให้พูดกับเขาดีๆ
ใช่ เพราะดาวพุธอยู่แล้วพุธตัวเขาพุธมันก็ต้องคุยดีหน่อยแล้วนะ
อืม คุยกับเขาดี
แล้วดาวหนึ่งเนี่ยพอดาวหนึ่งเป็นตนุเหมือนแต่เติ้ลเหมือนกัน
ๆได้หมด
ต้องพูดดีๆ
เติ้ลก็ชอบเป็นคนพูดดี
พูดดีๆแล้วก็ชอบทั้งนั้นเลยเพราะดาวหนึ่งตนุมันบอก
ลงคารมนี่เหรอ
เออเออจะหลงง่ายเลย
ๆอ่านั่นแหละ ไปง่ายๆอ่ะใครพูดจา
นะ ฮะโอเคโอเควันนี้โอ้ happy happy
โอเคค่ะ